กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ Not Spartan นะครับ กับเกม Pubg Mobile อ่า โอ้โห เพียบเลย เมืองจีนนี่ทีเด็ด อืม ปืนเริ่มมาแล้ว สงครามเปล่าวะเนี่ย ปืนปืนเป็นของข้าแล้ว ย่า อืม ลงมีโอกาสรอดยากมากเลยเนี่ย เฮ้ย อืม นี่ เก็บไปสอง จังหวะนั้นนะครับ ตรงนั้นมีก้อนสามก้อนนะฮะ <laughs> มันน็อกกำลังดึงกันอยู่ ขอเคลียร์ของก่อน ไป ไม่ต้องเกิด เราต้องไปหลอย นี่ไง เอ้ย มีตัวมา ยิง เอ้ย ปืน ปืนเป็นไร เอ้ย โอ้โห อืม เสียดายจังเลยไม่ได้เปิดออโต้ไว้ ไปโดนจะได้ เอาใหม่มา เอ้ย โอ้โห เซอร์ไพรส์ หน้าหลังเลยทีนี้จะเอาไงดีเนี่ย เอาหลังก่อนดีกว่ามั้ง เคลียร์หลังก่อน ฟาร์มก่อน เป็นยังไง ตุ๋ย เอ้ย ค้างเอาละ นี่ เอาก่อนเลย ซ้ำศพด้วย ไม่ต้องเกิด จะให้มันมาชุบ จังหวะนี้ ต้องเคลียร์ให้เกลี้ยง ขอฟาร์มของก่อน เราจะฟาร์มของนายไปยิงเพื่อนนายนะ <laughs> ได้คิวไอ้ตรงนั้นแน่เลย มันอยู่ข้างในอะ ก็ไม่เจอ เงียบไปเชียว เฮ้ย อืม ตกใจหมดนะเนี่ย อยู่ๆก็โผล่มา ข้างนอกเนี่ยมันมีเสียงเท้านะ นั่นไง นั่นไง ขอยิงหน่อยครับ ขอยิงหน่อยครับ อืม นี่แน่ เอ้ย เฮ้ย อือหือ มายังไงก่อน อืม จะมาแก้แค้นเหรอ อย่างเร็วไป เอ้ย อืม ง่ายไป บังอาจมาล่าศพข้า ข้าขอยิงคืน นี่แน่ ตายซะเถิด ปั๊มยาก่อน เฮ้ย อือหือ ข้าขอคิวแล้วกันนะ ฮึ เนี่ยมัน มันมีตี้อีกนะ หาตัวไม่เจอ ไม่รู้ยิงตรงไหน บนเขาอะ หาตัวไม่เจอจริงๆ เฮ้ย อ่า เพื่อนหลง เนี่ยเนี่ยมันยิงแล้วมันยิงแล้ว ขอล้าได้ไหมขอล้าได้ไหมอืมขอบคุณครับ เนี่ยหาตัวแล้วหาไม่เจอมันอยู่ไหนไม่รู้อะ มองไม่เห็นนะตาบอด เฮ้ย สัญญาณเตือน เอาแล้ว เอาแล้ว อยู่ไหนวะ เสาไม่มี เสียงเท้ามาแล้ว เฮ้ย เปิดจุดแล้วเรา ยิงไม่น็อกด้วย อืม เก็บไปก่อนหนึ่งเลย เฮ้ย เฮ้ย มันมาเสริม โอ้โห มากี่ตัวเนี่ย โอ้โห ยกตีมั้งเนี่ย มาสี่ตัวเนี่ย เอาแล้ว รอดไหมเนี่ย เฮ้ย รอด อือหือ เฮ้ย มันคนละตี้เหรอ ยิงสี่น็อกสี่มัน มันต้องเป็นกล่องหมดสิ ทำไมมันน็อกอย่างเดียววะ ทีมเดียวกันหรือมันมีโควต้าอีกนะ ไป ไม่รู้จะฟาร์มมาแล้วทีนี้ เอ้ย เสียงเท้า นั่นไงข้างบน เสียงเท้ามาใกล้ๆแล้ว นี่ เอ้ย ชแวบ หลบก่อนมีไฟมา นี่ นี่แน่ นี่แน่ ลาก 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 ไอ้ตาย อืม คนล้มต้องซ้ำ มันมีตี้ที่มันดักยิงผมเมื่อกี้รอบหนึ่งอะ วงก็บีบ เอาไงดี จะเข้าวงดีไหมเนี่ย เข้าวงกันดีกว่ามั้ง วงแรงด้วย ท้ายเกมด้วย ระแวงมัน เฮ้ย อื้อหือ ควันมันช่างเตะตา ขอส่องหน่อย นั่นไง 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 นี่ อื้อหือ ยิงลมคมกริบ เปลี่ยนทำเลก่อน หลังต้นไม้ ยังไง เทสยิงก่อนดีกว่ามั้ง ไม่ อื้อหือ มันไม่ได้ ปาไฟแม่ง ถึงไหมเนี่ย แหละ ไม่ถึง เปลี่ยนจุดดีกว่า มุมนี้ไม่ได้ เปลี่ยนจุด เฮ้ย เฮ้ย มีตัวมา มีตัวมา เฮ้ยมันไม่ตายว่ะมันอยู่นอกวงแล้ว นี่เก็บไปหนึ่งเก็บไปเฮ้ยวงแรงวงแรงเฮ้ยเปลี่ยนสิงโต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 เอ้ยเอ้ยเร็ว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 ไอ อืมไม่ทันตายอืมมาเอาใหม่ หาปืนก่อน นี่ไงปืน ไอ้ได้แล้วของมาเป็นของปีศาจ ลงเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย เอ้ยเอ้ยเสียงปืนมาแล้วเอาเอาสงครามขอร้องศพก่อน อืมน็อกไป ข้างๆมี นี่เก็บไปหนึ่ง ลงไปก่อนรีโหลด เอาไว้หนึ่ง ขอซ้ำซ้ำเฮ้ยอืมโดนล้าศพจะได้ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ไอ้ใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิเพื่อน ค่อยๆคุยก่อนดิ โอ้ใจร้อนจัง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นแป๊บนึง ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยควันควันเช็คก่อนไม่มี มันแหลกๆเนาะ มาดิขึ้นมาดิ ไอ้เสียงแก๊ง ซ้ำแม่งเลยนี่ไง หนู มันยังเร็วไปเองชนะข้า
Nice.
สำหรับคำท้านะครับกดรับหมดนะครับผม ไม่เคยหวั่น มั้ง นี่ เก็บไปลากซะ ไม่ต้องรอให้มาชุบ แต่บ้านมีตัวนี่หว่า ได้ยินเสียงปืนอยู่ เฮ้ยนั่นไงอือหือเกือบขีด ปั๊มยาก่อนดีกว่า ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมาขอปั๊มยาก่อน เออลงไปก่อนลงไปก่อน ไม่รู้จะระแวงตรงไหนมาแล้วนะบ้านก็มีเอ้ยเอาเอายืนเออเอาตามมาหมดแม็ก เอาไงทีนี้กระสุนเจ็ดนัด ฝั่งขวาก็มีตัวอีก เก็บกระสุนก่อน เอ้ยอือหือ มือลั่น ใจเย็นดิ โอ้โหร้อยนัดด้วยจะเลอะแล้วทีนี้ รีโหลดช้ามาก อืมเอาไงดีตั้งหลักก่อนดีกว่า มันมีเสียงเท้าอ่ะ ข้างนอก เช็คก่อนนั่นไง ตรงบ้านก็น่ากลัวบ้านมันมันรอตุ๋ยเราอยู่เฮ้ย ยิงไม่เลยนี่เอ้ยมันไม่โดนเลยอะ โอ้โหสุดยอดเลย เอ้ยมีเสียงปืนเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นไง นั่นไงมันเป็นอ่าแล้วนี่ขอซ้ำอือหือเก็บให้เรียบ ขอหลอยศพหน่อยนะครับ เฮ้ยเสียงรถมา จังหวะนี้ต้อง เอาสิ นี่น็อกไปหนึ่งเฮ้ยมันมีเสียงตัวเพื่อนมาอีก ไอ้ซ้ำไม่ได้ติดหน้าต่าง หลบก่อน โอ้ เดี๋ยวเอาไปซ้ำ เฮ้ยมันออกไปติด นี่อ้าว หมดตี้เลย เฮ้ยอย่าล้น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  ตรงกระท่อมข้างหน้าตรงภูเขามันมีตัวอยู่ ผมต้องเปลี่ยนจุดเลยนะเนี่ย ระแวงมาซ้ายขวา ซ้ายมันมีมันมีเสียงปืนอยู่ ขวาก็ระแวงขวามีตัวไหมเนี่ย วงเล็กก็พาน่ากลัวด้วย อ่ะเก็บก่อนเลย ยิงไม่เลยน็อกลากลากซ้ำ ตายซะเถิด แล้วไปเกิดเป็นปุ๋ย อ่าเรียบร้อยสวย อืมเสียวเสียว ไม่มีแน่ใช่ไหม เขาแอบก่อน ฟืบ ตรงบ้านเหมือนมันมีมากกว่านี้ นั่นไงมันเอาแล้วมันคุณภาพนี่ว่า อืมเสียดายต้นไม้บาง เปลี่ยนจุดก่อนดีกว่า เราต้องไปแจบตี้เขา นี่ไงนี่ไงหมดตี้ เรามาสายแจมอะ ระยะนี้ไม่พลาด ขว้างระเบิดไปแล้ว อ้าว ไม่ถึง อืมมันปาระเบิดมา อืมแสบหูนะ เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเพื่อนใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยก่อนโอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดิเพื่อน เพื่อนใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นดิเพื่อนโอ้โห จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์
Victory belongs to us.
ช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ